สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ฮะจะพาคุณผู้ชมไปซื้อสติ๊กเกอร์ราคาพิเศษในช่วงสงกรานต์นี้ครับผมคุณผู้ชมสามารถจะซื้อสติ๊กเกอร์ในช่วงนี้ได้นะฮะด้วยราคาที่พิเศษมากๆเลยครับแล้วก็เป็นซาริโอเป็นของไลน์เขาด้วยครับผมอันดับแรกนะฮะเมื่อเข้ามาสู่หน้าไลน์ตรงนี้นะครับหากคุณผู้ชมมีในแถบ menu bar ตรงนี้นะฮะเขียนว่าร้านสติ๊กเกอร์แบบนี้แล้วก็สามารถจะคลิกเข้าไปได้จากที่เจ้าตรงนี้เลยครับแต่หากไม่มีตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมก็มาคลิกที่เจ้าหมีอ่านหนังสือได้ครับในกรณีที่เราใช้ theme brown ครับผมจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมมาเลือกที่ร้านสติ๊กเกอร์ตรงนี้ครับร้านสติ๊กเกอร์ฮะคลิกนะครับผมป๊าบเข้าไปครับ หลังจากคลิกเข้ามานะฮะให้คุณผู้ชมมาเลือกตัวนี้นะครับเนี่ยฮะตอนนี้ครับผมเขามีสติ๊กเกอร์ทางการสุดฮิตครับซึ่งตอนนี้กำลังทำการเซลล์อยู่ครับผมคุณผู้ชมฮะสติ๊กเกอร์ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมจะได้ทั้ง brown ทั้งโคนี่ทั้งตัวหลักๆซึ่งเป็นของไลน์เขาเองครับผมก็สามารถทำได้แล้วต้องการดูทั้งหมดนะครับ เมื่อคุณผู้ชมต้องการดูทั้งหมดนะฮะให้มาเลือกที่จัดอันดับตรงนี้ครับผมเลือกจัดอันดับตรงนี้ป๊าบเข้าไปนะครับคุณผู้ชมจะเห็นตัวละครที่เป็นของไลน์ครับผมทั้งหมด10ชุดฮะคุณผู้ชมฮะ10ชุดด้วยกันที่อยู่ในราคา20เหรียญฮะตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะจากเดิมปกตินะครับเขาจะอยู่ที่100นะครับ100นะฮะถ้า100เหรียญทองนะครับ100เหรียญไลน์นะฮะ100เหรียญเนี่ยจะเท่ากับประมาณ60บาทนะครับนั่นหมายความว่าขณะนี้1ชุด20เหรียญนะครับคุณผู้ชมจะซื้อได้ในราคาชุดละเพียงแค่12บาทเท่านั้นฮะเช่นเราคลิกเข้าไปดูตรงนี้นะครับนี่ฮะโอ้โหนี่เขาบอกไว้เรียบร้อยแล้วนี่ว่า12บาทนะครับต่อ1ชุดซึ่งเป็นสติ๊กเกอร์ดุกดิกด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะไม่ใช่สติ๊กเกอร์นิ่งๆนะฮะสติ๊กเกอร์ตายแล้วอะไรแบบนี้ฮะแต่เป็นสติ๊กเกอร์ดุกดิกครับผมคุณผู้ชมฮะโอ้ผมคลิกไปแล้วมันไม่ดุกดิกเพราะว่าผมทำการบันทึกหน้าจออยู่ฮะคุณผู้ชมครับผมหากคุณผู้ชมเข้ามาดูนะฮะแล้วเลือกได้นะครับ1ชุดจะมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 6 6 4 24ตัวครับคุณผู้ชมฮะ24ตัวในราคา12บาทเท่ากับคุณผู้ชมซื้อสติ๊กเกอร์ตัวละ50สตางค์เท่านั้นเองครับผมแล้วก็มีให้คุณผู้ชมเลือกถึง20ชุดด้วยกันครับวิธีการเติมเงินครับก็ไม่ได้ยากอะไรเลยฮะผูกกับบัตรเดบิตอะไรก็ได้ครับคุณผู้ชมฮะหรือจะใช้วิธีการเติมเงินอะไรก็ได้ฮะเรียกว่า เติมเงิน30บาทเนี่ย30 บาทได้50เหรียญนะครับมันก็น้อยไปเนาะเติม100แล้วกันคุณผู้ชมจะได้สติ๊กเกอร์พวกนี้ถึง5ชุดด้วยกันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกนี้ไม่มีวันหมดอายุใช้งานด้วยครับเป็นสติ๊กเกอร์ลายที่ของไลน์เขาโดยเฉพาะเลยครับผมแนะนำให้ลองหาใช้กันนะฮะไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เห็นว่าเป็นสติ๊กเกอร์คุณภาพและราคาประหยัดสำหรับช่วงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมเขาจะมาเป็นรอบเป็นรอบเท่านั้นฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับอย่าลืมไปหาซื้อสติ๊กเกอร์ใหม่ๆสวยๆมาใช้นะครับสวัสดีครับ